เอาเจ๊งหายเข้ากล้องอีกแล้ว สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนนท์ชัยรถดั้มครับผม บรรยากาศ นี่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ เตรียมการดำได้
จะมาได้ดำพร้อมกันเนาะ
หลังจากดำเสร็จเดี๋ยวเชิญรับประทานอาหาร เรียนเชิญรับประทานอาหารร่วมกัน ที่ อาคารอเนกประสงค์
แม่แม่ลูกแม่ลูกยกพร้อมกันก็พอดี
ก็จะมีกับข้าวไม่ว่าจะเป็นข้าวปุ้นก๋วยเตี๋ยวต้มแซ่บ
นี่ครับ
ลาบเป็ด
เดี๋ยวเพิ่นว่าสิได้ดำพร้อมกันครับ
ครับ
อาจจะเห็นบรรยากาศการดำ
หลังจาก ครับน้ำเสร็จก็จะเข้าพิธีทางศาสนาไปรับพรมน้ำมนต์ครับจากหลวงปู่ครับหลังจากเสร็จภารกิจทางศาสนาแล้วก็รับประทานอาหารครับร่วมกันครับที่อาคารอเนกประสงค์เรียนเชิญครับ
ของที่ระลึกครับผม
ดำได้เลยครับดำได้เลย
อ้าว มาแล้วครับผมขั้นแรกดำแล้วครับผม เริ่มดำแล้วครับดำใส่ท้ายครับผมดำท้ายใครท้ายมาเลย โอ้ย โอ้ยเอาแล้วครับ เอาแล้วครับเริ่มดำแล้วโอ้ เอาแล้วครับ ท้ายนั่งกับท่านท่านนี่พี่น้อง ทำให้ได้ เอาแล้วครับรถพ่วงขึ้นแล้วครับผม ไปได้มาไหนได้ ไฟออกแล้วครับผม ไปครับ โดมิเนเตอร์ครับผม โอ้ ไฟออกแล้วครับผมหลังจากดับแล้วนี่ เอาแล้วครับรถพ่วงดับแล้ว เอาแล้วครับ สองร้อยสิบบ้านบ้านเขา ปลดพ่วงครับผม ครับก็เดี๋ยวผมสิถ่าย เอาเหล็กไหล เหล็กไหลออกครับ อ้าว เจ้าคุณปูครับผมก็เนี่ย อ๋อแล้วครับ อู้ อู้ ไม่คนงมเลย อันนี้ที่ซาคนมูครับผม เนื่องจากเพิ่นมีสองตอน ครับ มาครับมา ลงครับลงมา
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ขวานะครับ บ่ได้ครับบ่ได้ เดินหน้าไปไหมเอาไม้ขวากันหน่อยครับ
เดี๋ยวหน้าไหมขวาแน่หน่อยขวาหน่อยนึง
โอเคไหมตรงมาครับตรงมา มาครับมามา
ขวาหน่อย
ขวานะครับ
ขวาขวาขวาหน่อย
โอเคครับมามา มาครับมา มาครับมามา ขวานะครับ
ขวา
ข้างหลังก็จะต้องเอฟมาอีกขวาอีกครับ
นี่หอยเก่าเจ้าของนี่เลย
มาครับมามา
ตรงเลย
อ่าตรงมาครับมาตรงมาตรงมา
ตรงยาวเลย
มาครับมามา
เออ
มาครับ โอเคครับ
เลย
เรียบร้อยครับผม ต่อวางแล้ว สองร้อยสิบของ เอฟ อาร์ อาร์ สองร้อยสิบครับตัวนี้
บาทก่อน
โอเคครับเดี๋ยว ขับรถไปกัน ให้น้องมันดำให้ครับว่างั้น โอ้ฮ้อนฮ้อนครับฮ้อน อากาศร้อนมาก <coughs> นี่ครับผมเป็นยังครับมาทำบุญครับผม จอดเรียงกันเป็นแถวแล้วครับผม พ่วงมาคันเดียวครับมือนี่ <laughs> มีพ่วงมาหนึ่งคัน เป็นงานมิทติ้งครั้งแรกครับผม ของเจ้านาโด โอ้ยปวดเงี้ยวกับปวด ปวดนะครับ สาว โอเคครับผมไปพอกันไหมคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวสิ ไป เฮ็ดบุญเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับแล้วพอกันไหมคลิปหน้าจะได้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อๆไปเด้อครับผมเด้อ พอกันโอกาสหน้าครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ